มาแล้วจ้า มื้อนี้สิพาตำป่าไทอุดรพี่น้อง ตำป่าพี่น้อง มีอิหยังในตู้เย็นใส่ลงไปพี่น้อง ลวกผักบุ้ง บักถั่วฝักยาวลงไป เอาหอยลงไปนำพี่น้อง มื้อนี้มีหอยนำเด้ หอยเชอรี่ ใส่ฮอดส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ผักสายบัวกรอบๆ อีปูนาดองเฮาเหมือนเดิม พี่น้อง เครื่องพอแล้วก็คนยกๆๆๆๆ ลงพี่น้อง โคเล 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 พี่น้อง ถ้าไม่ได้ดูครกนี้ ไม่ได้ชิมครกนี้ถือว่าพลาดพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บฮอดไส้พี่น้อง บักพริกแห้งกับบักพริกดิบผสมกันพี่น้อง แซ่บซวงพี่น้องจ๋า หวานมะกอกอำลำพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้อง ยกแรกซิมพี่น้อง ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มพี่น้อง พอดี คักเหมือนเดิมสูตรเดิมพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นเข้าไปจักหน่อย ก็จะเป็นป่านิดๆ พี่น้อง ป่าอเมซอน พี่น้องจ๋า มันดีมากพี่น้อง พี่น้อง ของแท้เด้นี่ คันบ่แม่นคนอีสานเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้พี่น้อง โคเลโคเล ได้ออกสากๆ อะพี่น้อง ยั่วๆ ซิมข้าวปุ้นจักชวดหนึ่งก่อนพี่น้อง มันน่ามากพี่น้อง มันน่าโดนมากพี่น้อง เสร็จแล้วก็ลงถาดมาซาวกันพี่น้อง สีสัน น้ำกำลังไหลเยิ้มออกมาจากเส้นตะส้มตำนะพี่น้อง